สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead สอง นะครับในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วยปืน เฟตแอนด์ฟอร์จูน นะครับเดี๋ยวเราจะไปตบที่หนึ่งกันนะครับ เมื่อเช้าก็รีบเล่นนะครับเอาแค่พอผ่านครับเดี๋ยวนี้จะมาเล่นจริงๆกันสักทีอืม ครับ ที่หนึ่งอยู่ที่หกร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะตบได้ไหม บอกวันนี้นอนเต็มอิ่มหลับเต็มตื่นครับแต่ก็ กี่โมงแล้ววะเนี่ยห้าทุ่มกว่าเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ตอนที่ภาคพี่ยังมึนๆอยู่เลยนะครับ เล่นก็เล่นแบงแบบมึนๆนะ บอกไม่รู้โควิดติดติดอย่างวะเนี่ยกูรู้สึกมึนๆยังไงไม่รู้ <laughs> โอเคโอเคครับไปเราไปลุยกันดีกว่า ของเมื่อวานภาคแบบตัวเองก็ยังมึนๆ ง่วงมากเมื่อคืนครับบอกภารกิจวันพันแมนมันจะเยอะอะไรนักนะ บอกพี่ว่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเริ่มอยากเลิกเล่นเกมวันพันแมนครับคือภารกิจมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เยอะเกิน เอาเยอะจนแบบพี่ทำ บทสรุปเกมอื่นแทบจะไม่ได้เลยแบบต้องมานั่งรับของในเวลาอะไรโอ้เยอะเกิน อะไรก็กะว่าจะเออแบ่งเวลาได้พอยิ่งเล่นไปไกลๆพี่มีความรู้สึกว่า นับวันกูจะแบบ <laughs> เวลาจะหมดไปกับเกมเกมเดียวอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้บอกตรง สำคัญอย่างเดียวครับอย่าให้กระสุนหมดเป็นใช้ได้ เก็บหีบให้ได้ครับกับหลบซอมบี้ให้พ้นก็พอแล้วครับ แล้วก็อย่าไปเจอเขาเรียกอะไรบั๊กอะครับเคยโดนเหมือนกันนะครับพี่ตายเพราะบั๊กเนี่ย แบบวิ่งไปติดตรงร่องรถนะครับแล้วแม่งหีบมันไปเกิดพอดีอย่างเงี้ยอะไรที่แบบโอ้โหแทบตอนนั้นแทบอยากจะด่าเสียเวลาเล่นมาแล้วแบบ มาติดบั๊กตายเนี่ยแบบโอ้โหแล้วหีบมันไปเกิดตรงบั๊กพอดีไงอืม ก็คือเหมือนบังคับเราตายตายดีๆนี่แหละครับ บอกได้คำเดียวเลยเฮ้มาก บอกใครคิดจุดเกิดหีบวะอยากจะถามแม่งสักคำ เอาไม่ค้างค้างค้างโอ้ นี่ข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่ง หีบบางทีไปเกิดจุดบั๊กครับบางทีพี่เล่นอีเวนต์นี่ตายเพราะหีบคาจุดบั๊กเลยครับ โดนก็โดนไปหลายทีอยู่เหมือนกันนะครับเล่นเพราะยิ่งเล่นนานๆนะใครจะได้เจอนะถ้าคนที่เล่นเกมนี้มานานๆจะรู้เลยว่า ไอ้ที่พี่หมายถึงมันคืออะไร เพราะมันเป็นจุดบั๊กจริงๆครับ แล้วดูแม่งจุดเกิดหีบแต่ละที่นี่แบบอืม เหมือนให้กูวิ่งไปหนังอินเดียทั้งนั้น เออกระสุนจะหมดนะเนี่ย โอ้ความน่าหวาดเสียวอยู่ตรงนี้ครับ บางทียิงก็ต้องคำนวณเหมือนกันนะครับถ้าหีบไม่พอนี่ก็งานงอกเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูมันให้ แม่กูอยากจะด่าจริง ยัดเปียก มันคิดได้ยังไงว่าจุดเกิดหีบโอ้โห แต่ถ้าใครสังเกตพี่เวลาเล่นก็จะเห็นนะครับว่าแบบเออ แบบจุดเกิดหีบมันก็จังไรจริงๆนะหลังๆที่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แบบมึงไปเกิดจุดที่ไม่น่าจะเกิดอ่ะอืม บางทีแบบเกิดไกลเกิน เจ็ดยิงแม่งแป๊บเดียวหมดไวมากครับปืนกระบอกนี้ เอ้ยเอาค้างอือหือฮา ตกใจหมดเลย เดี๋ยวนะครับขอพักแป๊บหนึ่งครับคันหน้า โอ้ย บอกเล่นเอาแบบสกอร์ที่หนึ่งนี่บางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ คืออุปสรรคมันเยอะครับ ไหนจะแหลกไหนจะค้างสารพัด ไม่ได้แบบว่าเห็นเล่นวิ่ง smooth นะครับบางทีแม่งแบบค้างๆวิ่งตายก็มีนะครับ นี่คือแบบสติต้องอยู่กับเนื้อกับตัวครับเมื่อคืนนี้จริงๆน่าจะซัดได้มากกว่าสามร้อยนะ ถ้าไม่ง่วงจริงง่วงจนแบบเผลอจะหลับอะครับ ที่บอกได้เลยว่าใครไม่ใครไม่เล่นเที่ยงคืนมืดๆไม่รู้หรอกครับไม่ง่วงชิบหายเลย ครับคือถ้าเล่นเกมเดียวมันจะแบบสติมันจะแบบเราสามารถแบบมีมีเวลาเงี้ยเราก็จะเล่นแบบเรียกตั้งใจเล่นได้ไงครับ พอมาเจออย่างงี้โอ้ยเหี้ย แล้วดูโอ้โหผลักกูสักกระเด็นเลยนี่แหละครับจุดความจังไรของเกมนี้จุดหนึ่ง จุดเกิดที่มันไปอยู่กลางซอมบี้มึงบ้าเปล่าวะเนี้ย แล้วดูเห็นไหม เห็นอะไรไหมครับโอ้ย แม่ง คือเหมือนแม่งจะไม่ให้ผ่านนะครับ โคตรเท่เลย ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ มันต่างพี่ว่ามีความรู้สึกว่าต่างกับเมื่อก่อนตอนไม่มีกระดานนะครับกระดานคะแนนนี่แบบว่าพี่สังเกตนะครับหีบมันจะแบบต่อๆกันเลยนะครับ นี่สังเกตปรับให้ยากขึ้นด้วยนะหลายๆเรื่อง สังเกตยิงกระสุนไม่เคยจะพอครับนะแล้วดูจุดเกิดหีบโอ้โหกูอยากจะด่าแม่ใช่ไหม ให้กูเก็บจุดหน้าเลยเมื่อกี้เห็นไหมครับสีเขียวอยู่ตรง นี่แหละครับความเฮ่ของเกมอย่างหนึ่ง คือมึงไปเกิดตรงนั้นได้ยังไงวะไอ้เวร กูขอด่าหน่อยเฮ้อะ แล้วซอมบี้ทหารก็เริ่มมาแล้วนะครับ ยิงมันเพลินนี่ไม่ได้เลยครับกระสุนหมดจริงๆครับ โอ้ย เจอทหารยิงไม่ได้ด้วยนะครับ คือถ้าแม่งเดินพลาดผิดช่องนี้ก็คือเสียชีวิตทันทีนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึง บางทีเราก็ต้องนี่ครับ เรียกจุกหลบอย่างมีสตินะครับโอ้ยเหี้ยแล้วโอ้โหแล้วขี่ไปเกิดตรงนู้น ไอ้บ้าเอ้ยไปเกิดตรงนู้นได้ไงวะนะ โคตรเท่เลยโอ้โหแล้วดูแม่งจะไฟฟ้าอะไรกับกูนักหนาเนี่ย บางทีจุดเกิดหีบก็อุ๊ยค้างแล้วหายไปอะไรวะเนี่ย โอ้โหพอค้างทีนี่โคตรน่ากลัวเลยครับพี่บอกตรงเลย สังเกตครับซอมบี้ทหารเรายิงไม่เข้าด้วยนะครับ เอ้ยไอ้เหี้ยค้างโอ้ ค้างบ่อยจริงเว้ย โอ้โหมันนั่นนี่มัน สังเกตนะครับซอมบี้ทหารเรายิงไม่เข้าเลยนะครับ แค่หลบก็ว่ายากแล้วนะครับ หาหีบไม่ได้ยิ่งยากกว่าครับ เราดูจุดเกิดหีบครับ กูไม่อยากจะด่าดิป่ะ ไอ้เฮ้ คือบางทีบางจังหวะนี่พี่บอกเลยครับ คนบางทีทำสกอร์ได้มากกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งกว่านะครับ บางทีแบบแมปมันแรนดอมนะครับ อันนี้ บางทีสังเกตกันไหมครับว่าบางจุดมันไม่มีกระสุนให้เลยเราเอาเราใช้เลยนะครับ โอ้ยโอ้ยแม่งค้างอีก โคตรเหี้ยเลย เกมแม่ง โหแล้วดูหีบมันไปเกิดตรงนู้น ไอ้เวนกูอยากจะด่าชิบหายเลย มันเกิดให้หมาที่ไหนเก็บวะเนี่ยไอ้เวน โอ้โหแล้วดู เห็นนะครับจุดเกิดหีบนี่บางทีก็เหี้ยจริงนะ สังเกตนะครับหมดทุกรอบนะครับ ต้องวัดใจกันแล้วนะครับ โอ้โห หลับปืนแบบสับกันตีนแตกอะครับ โอ้ย ถามเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับ ใครอยากลองเล่นขึ้นเจ็ดร้อยมาลองเล่นกันดูนะครับ โหดสัตว์ประหลัดขิกเลยครับ โอ้ย พี่กำลังครับ อ้าวเฮียแม่งเก็บไม่โดนฮีอีก ชิบหายแล้วกู พี่ว่ารู้สึกมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังๆถ้าได้แบบ ครับ ต้องใช้สเต็ป การจูขั้นทะเลเทพกันเลยทีเดียว โอ้โห แล้วแม่งกระปืนก็ไม่มี จะรอดไงวันนี้ โอ้ย แล้วดูหีบ โอ้โห มึงฆ่ากูง่ายกว่าไหมเนี่ย ไม่น่าจะรอดแล้วนะอ๋อยังรอดไหมอ่ะ กูรอดมาได้ไงเนี่ย ไม่รอดแล้วนะครับ กระสุนไม่มีนี่ก็จนใจแล้วครับ อันนี้บอกตรงเลย เพราะแมปมันไม่ได้เกิดแบบ เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ คือแต่ละคนลองไปเล่นดูครับ ตำแหน่งจุดเกิดเนี่ยพี่เล่นมานานพี่จะรู้มันไม่เหมือนกันครับ คือพี่รู้สึกมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีกระดานจัดอันดับเนี่ยครับ มันจะเล่นแบบ กระสุนจะเหลือนะ ตอนนี้รู้สึกมันเหมือนปรับให้ยากขึ้นมามากๆเลยแหละ อืม มันเขาทำให้ต้องแข่งขันด้วยตบยากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ กับภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วย ปืน เฟตแอนด์ฟอร์จูน นะครับ ก็ตบขึ้นที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ห่างกันไม่เยอะด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้ามีเวลานะ พี่ก็จะทำให้ พี่บอกคำเดียวครับ ถ้าวันไหนพี่เลิกเล่นวันพันแมน กูมีเวลาทำทุกเกมเลยละ กล้าพูดได้เต็มปากกันเลยทีเดียว กูไม่น่าหลบตัวไปเล่นวันพันแมนเลยบอกตรง พลาดพลาดพลาดอย่างแรงครับยอมรับ คือตอนแรกเล่นเออเพื่อความสนุกอะไรเงี้ยเออ เล่นไปเล่นมาบอกอ้าวเฮียกลายเป็นจริงจังเกมมิ่งมาแล้วทุกวันนี้ โอเคครับยังไงก็ ช่วงนี้โควิดระบาดก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ